ตัวนี้การรับประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับครับครับ
รับประกันท้องให้น้ำบ่ครับตัวนี้
ครับรับประกันท้อง
รับประกันท้องรับประกันทุกตำหนิให้ด้วยครับ
ตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจเรียบร้อยให้แล้วนะครับเด้อเบื้องถ่ายยังในงวดทองกับวีโก้2 ล้านพร้อมครับพี่น้องครับ นี่
รอกินนองได้เลยล่ะครับ
รอกินน้องได้เลยนะครับเนาะ TK020 นะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พน้องนี่มาเอางัวกลางตรงหน้าคือเก่านะครับเนาะ สำหรับงัวตรงนี้ก็เป็นงัวของคุณพ่อวงคือเก่าละครับ วันนี้มีมาฝากพี่ฝากน้องเนี่ยแหละครับเอาจังค่อยๆไปเบิ่งกันเนาะว่ามีตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงแล้วก็ มีหัวพ่อพันธุ์น้ำนะครับเด้อพูดแดงๆผมจังไปเบิ่งในช่วงท้ายคลิปเนาะ สำหรับพิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านเล่าโง่งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเอาผมกติภาพีพ่อน้องเริ่มจากตัวขาวๆตัวนี้ก่อนเลยครับพี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายทำความรู้จักกับทางพ่อวงกันครับเอาพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้มื้อนี้มีมาฝากอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเริ่มจากตัวขาวๆตัวนี้แล้วพ่อ อันนี้น่าจะเป็นง้อแยกลูกด้วยพี่น้องเด้อเต่านมใหญ่ๆอยู่นี่ครับ นี่อันนี้ผสมไปหรือท้องไปครับตัวนี้
ผสมได้จักมือเลยครับเนี่ย
ผมมีใบอยู่ค่ะเดี๋ยวอ่านให้เบิ่งกันเลยพี่น้องเอา ตัวนี้นี่เป็นวัวแยกลูกผสมกับสติงเล่ด้วยครับพี่น้อง สติงเล่ผสมวันที่20 ธันวาด้วยครับเด้อเอา20 ธันวานะครับพี่น้องครับกะ บ่ทันได้ผ่านรอบนะครับหลอดเขียวๆอยู่นี่แหละอันนี้สติงเล่นี่เป็นท้องที่ใดครับพอที่ผสมไว้ลูกที่ใด
ท้อง ที่สองคือที่สามในท้องครับที่สามในท้อง
ลูก สองหรือสามนี่แหละครับพี่น้องครับเอา ก็ได้แบบนี้นะครับเด้อส้นสูงตัวนี้ก็สูงเกิน145แล้วครับพี่น้องนี่แหละผู้ใดอยากจะได้งัวขาวๆนะครับเนาะนี่มาเอาเลยนะครับเด้อเอาพอจุงมันไว้หนามาทางพี่ครับมันจะได้ชัดๆนะครับเนาะ
เอายางเป็นเมืองดูลูกไปไป
ย่างเป็นมึงลูก
ไปไป
เห็นเอาท่านี้ก็ได้พอ นี่แหละเบิ้งลำตัวตัวนี้สูงไงโอ้ มัน450พุ่นที่พี่น้องครับ มีตำหนิตรงไหนบ้างครับพ่อตัวนี้
บ่มีเด้ครับบ่
ไม่มีเนาะ
มีนะครับ
เอาตัวนี้พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้49ครับ
49,000เด้อครับเด้อพี่น้องวัวแยกลูกนะครับผสมสติงเล่ให้แล้วเด้อครับเด้อเพิ่งผสมใหม่ๆอยู่ครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าขอบตาดำๆคลิปหูดำนี่แหละครับเป็นงัวขาวขอขาดำๆนะครับเนาะ ลูกในท้องก็จะประมาณที่2หรือที่3นะครับน่าจะที่3นะครับเด้อ
ไปลูกยางมือเพิ่นมึง
นี่ยางแล้วก็ สีดำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ สีดำเนาะนมบ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องนี่แหละ49,000อยากจะได้มาเอาเลยนะครับเด้อ เบื้องด้านนี้เบื้องมุมกว้างๆครับพี่น้องครับไม่มีตำหนินมซีหัวอยู่ครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับบัดนี้
082ครับ
ครับ
082 300
300
1538ครับ
1538นะครับเด้อเบอร์พะวงกะสามารถโทรได้ตลอดนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อวัวไม่มีตำหนิครับเอากลางทุ่งนาแบบเก่าเนี่ยแหละครับพี่น้องแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวไทยเด้อครับเด้อบ่รู้ว่าท้องไปตัวนั้นเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ
ไปลูกไปย่าง
นี่แหละครับ เอาย่างไหมลูก
ย่างย่าง
เบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้อง เห็นชัดบ่ครับอันนี้นี่มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ49,000เบอร์โทรกะอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับเอาพวกเล็บพวกกีบนี่ก็บ่มีปัญหานะครับเนาะ
บ่ครับ
นี่ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับ จิ้มดำดีเด้อพี่น้องเด้อเอามาเลือกมาชมเอาครับมักตัวใดชอบตัวใดพอวงเพิ่นก็หามาให้ครับตัวต่อไปพ่อจะพาไปเบิ่งตัวใดครับ ตัว โบดจัดเลยเด้อครับเด้อตัวนี้เอา มาเบิ่งกันว่าท้องไปเด้อครับตัวนี้เด้อ นี่ กลางทุ่งนาเช่นเคยเช่นเดิมนะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ ผมตรงมาทางนี้จังสิชัดพี่น้อง นี่แหละครับอันนี้งวดท้องหรืองวดผสมไปพอนี่
งัวผสมใน7 เดือนนั่นแหละครับ
โอ้ท้องแล้ววันเถอะ
ครับ
เอา7 เดือนเลยเด้อครับพี่น้องครับอันนี้พอตรวจท้องไหมครับนี่
ตรวจครับตรวจเรียบร้อย
อันนี้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วตัวนี้ท้องกับปีศาจแดงนะครับเปิ้นตรวจแล้วก็น่าจะมีคลิปตรวจให้เด้อครับพี่น้อง PZ130 นี่แหละเอา ผสมวันที่10 พฤษภาคมปี64กำหนดคลอดกะวันที่5 มีนาคมปี65หลอดสีน้ำเงินนี่เด้อครับเด้อ
ไป
เอา เป็นน่าจะท้องที่2บ่พอ
แมนครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องครับเป็นงวดลักษณะโบดจัดเลยนะครับพี่น้องครับออกขาวดำนี่แหละผู้ใดมักงัวแบบนี้นะครับเนาะกำลังมองหาอยู่ส้นสูงกะน่าจะ145ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาย่างเพิ่นมั่งลูกไปนะ
เอา เบื้องท้ายเดินนะครับอันนี้ท้อง น่าจะประมาณ7 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ
ไปย่างเพิ่นมั่งลูกไป
นี่ เดินนี่เบื้องท้ายยางบ่มีปัญหาตำหนิขาทกขาถอนนะครับ
บ่มีครับ
ผู้ใดมักบดจัดๆเนาะส่วนท้ายเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องเบิ่งเอานี่แหละ นี่นะครับพี่น้องครับนี่พวงหางดำสนิทได้แหละครับผม นี่ ตัวนี้พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
65,000ครับ
65,000นี่คืองวดทองเด้อครับพี่น้องครับเอา นี่แหละผู้ใดมักบดจัดๆนะครับเนาะ65,000เด้อครับเด้อ เอา นี่
ย่างเพิ่นมั่งลูก
อยากจะได้
ย่าง
นมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องตัวนี้การรับประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับครับครับ
รับประกันท้องให้น้ำบ่ครับตัวนี้
ครับรับประกันท้อง
รับประกันท้องรับประกันทุกตำหนิให้เด้อครับ
ตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจเรียบร้อยให้แล้วเด้อครับเด้อเบื้องถ่ายยาง กีบเล็บผมเลี้ยวไปกะกีบบ่ยาวเด้อครับพี่น้องเด้อเอา นี่ นี่เบื้องไทยยางเบื้องไทยดูให้ชัดๆครับพี่น้อง65,000เฝ้ามาเอาโหลดครับพี่น้องครับอันนี้นายหอยเอาไปก่อนเด้ นี่เบิ่งเอาครับพี่น้อง 65,000เด้อครับเด้อสนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับเอากีบเรียบกับสวยๆอยู่ครับ นี่แหละ65,000เด้อครับเด้อมาเอาเลยพี่น้องเอา วัวไม่มีตำหนิรับประกันท้องให้ด้วยนะครับนะ นี่เบื้องส้นหนาเบื้องเอาพี่น้อง
ยกกับพี่น้องมึง ยกขึ้นยกขึ้น
ยกข้อขึ้นลูก นี่ เอาสูงนี้พอดีเกิน145เพียงตัวใหญ่อยู่เด้อครับนี่ นี่แหละ อยากจะได้มาเอาเลยแล้วก็ผู้ใดเห็นว่าชัดมาเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อแล้วก็โทรพูดคุยสอบถามต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับค่าส่งเป็นยังไงเนาะพูดคุยกันเอาเด้อครับเด้อ ตัวต่อไปครับพ่อจะแนะนำตัวไหนครับ ไปเบิ่งงัวไทยเด้อครับพี่น้องครับช่วงหัวหลุนๆหัวหลุนๆนั่นแหละผู้ใดกำลังมองหางัวที่ราคาไม่สูงนะครับพี่น้อง นี่ ราคามินิมาให้เด้อครับเด้อ ตัวนี้ท้องไปครับนี่
ท้องตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องตรวจเรียบร้อยเด้อครับเด้อเอา ใครกำลังมองหาอยู่นะครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็เป็นงัวไทยแล้วก็โบดจัดนะครับพี่น้องครับเมื่อเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ท้องครับพอได้พิน โอ้แสดงว่าท้องหลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นมีใบไห้อยู่นะครับเนาะ ใส่วีโก้ให้เด้อครับพี่น้องครับใส่วีโก้2 ล้านไว้ให้ด้วยนะครับเด้อตัวนี้ หลายคนว่างวดไทยแบบนี้ใส่เลือดลอยนี่มันออกได้บ่ออกง่ายเด้อครับพี่น้องครับ แต่ก็ที่มีบางตัวออกยากเนาะ ผสมวันที่9สิงหาเด้อครับเด้อกำหนดคลอดกับ6 มิถุนา65นะครับเนาะเอาอยากจะได้แบบนี้มาเบิ่งเอาพี่น้องนี่
ครับ เอา
สิงหาแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาน่าจะ 4 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ
มันมีถุงหน่อยบ่ได้ยังนะ
นี่นะครับ
เดี๋ยว
นี่มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ข่อยถ่ายรูปที่อาจารย์เดี๋ยว
นี่แหละครับ มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้ 35,000ครับ
35,000นะครับพี่น้องท้องที่ใดครับพ่อนี่
ท้องที่ ที่สองเนี่ยท้องที่สองนะครับ
สองบ่ น่าจะท้องที่สองนะครับพี่น้องครับเอาเมืองไทยยางกะบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องครับ นี่มาเลือกมาชมเอา
ครับ
นี่แหละส้นท้ายแผ่นหลังนะครับเนาะ
ไปย่างเพิ่นเมืองลูกไปไป
เดินดูนะครับนมกับซี่หัวอยู่นะครับพี่น้องเอา นี่แหละ35,000ได้งวดทองกับวีโก้2 ล้านพร้อมครับพี่น้องครับนี่
รอกินนองได้เลยล่ะครับ
รอกินน้องได้เลยนะครับเนาะ35,000ครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่รู้ว่าเห็นวะเอาเบิ้งการยางกันเลยพี่น้องนี่บ่มีตำหนิดอกยางดีอยู่ครับผม
ตีเบอร์ย่างดีแหละครับ
ตีเบอร์ให้ย่างดีพี่น้องเอ้ยงวดไทยสมัยนี้เห็นว่าหุ่น
หูกับตีเบอร์ไว้ครับเส้นซอด
ทางไทย หูกับห้อยเจาะใส่เบอร์ไว้ครับพี่น้องครับนี่อันนี้งัวเทพด้วยพี่น้องนี่ตัวนี้ เอาผู้ใดอยากจะได้มาเอาเลยครับพี่น้อง นี่เอาผู้กำลังหา งัวไทยนะครับ Boonchoo Channel กับมีมาให้พี่น้องชมครับผมนี่ ไม่มีตำหนิรับประกันท้องให้ด้วย35,000นะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละเบิ่งเอาส้นไทยส้นจิ๋มครับ อ้าวไปลูก
ไปย่างเพิ่นไป
ต่อไป วันนี้ คุณ
เดินเดินให้เพิ่นเมืองไป
เดินเดินเดินลูกเดิน
ไปไปย่างเมือง
จังไหนก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ไว้โดดครับพี่น้อง กดติดตามไว้เลยอยากจะได้งัวดีๆงัวงามๆนะครับงัวถูกๆนะครับ มีมาให้ตลอดต่อไปสิพาไปเบิ้งพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับพ่อพันธุ์ตัวนี้เด้อผู้ใดกำลังมองหา งัวผู้แต่ไปเป็นแนวนะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้แหละลำตัวยาวๆสีดีๆแบบนี้แหละครับ อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เด้อครับเด้อ
นี่ครับ
นี่ สูงก็น่าจะ140 142 143ได้ครับพี่น้องครับเอา
ของขายอีกแล้ว
เชือกของขาอึ๊บ
อ๋ออ๋อ
นี่เอาพ่อขอใบนะครับบัดนี้ เดี๋ยวนะครับสีเบิ้งใบให้พี่น้องอันนี้เป็นลูกของTK020 นะครับพี่น้องครับหัวเดี๋ยวปล่อยมันเลยครับเดี๋ยวผมTK020 นะครับพี่น้องครับ อายุนะครับวันคลอดกับวันที่9 ตุลา 63นะครับพี่น้องครับ กะ ประมาณปี2 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้อยากจะได้แบบนี้นี่แหละสีดีๆใหญ่ๆแบบนี้แหละครับมักน้ำบอพี่น้องนี่เอา ผมกติท้ายให้เบิ้งนะครับเด้อส่วนหน้าส่วนหูเป็นยังไงเบิ้งเอาครับพี่น้องกระโหลกใหญ่บ่หน้าเป็นยังไงเนาะ นี่เนื้อหนังนี่ย่วยบ่ครับพี่น้องด้านข้างด้านนี้ เบิ้งเอาเด้อครับเด้อน้ำลึงเป็นยังไง แข้งขาเนื้อไหล่กว้างบ่ครับ เบิ้งเอา นี่นะครับ เบิ้งอยู่นี่ก็ว่าย่วยๆดีอยู่แล้วพี่น้องครับแข้งขาใหญ่
ย่างเพิ่นเมืองลูกไปย่างย่าง
ปลายลึงดำอยู่เด้อครับเด้อเอา ปลายลึงดำไข่ดำ2 ใบนี่แหละครับนี่แหละพ่วงหางพี่น้อง เอา ตัวนี้ไปพอว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ว่าไว้65ครับ
65,000เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เทียบกับพอวงเอาพอวงสูง170ได้อยู่เนาะ
ของผมมันสูง165ครับอันนี้สิเท่าไหร่นะ
พ่อได้ไหม เอาพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้ผมวงละบาทสูง165ว่าท่านพี่น้อง อันนี้ก็ที่140กว่าแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้เด้อ อ้าว65,000นะครับเนาะ นี่ เอาพอมันย่างบ่นี่
เอาย่างดูลูกย่าง
เดินลูกเดิน
ย่างเพิ่น
เดินให้ smart เดินให้หล่อๆสิเอา
ย่างย่าง
ย่างไหมลูก ย่างไปทางพุ่นแหม
ย่างมาพี่
นั่นเลยดี
มาพี่
เนี่ย
ย่างมา
นี่นะครับพี่น้อง
ย่างมาพี่
ทางพี่ลูกมา
ย่างมา
ที่หันคนมาให้อย่างเลย นี่เลยดี นี่แหละครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้เมา65,000ครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่เทียบกับคนเอาครับพี่น้องผมว่าเป็นสูง165นะครับเนาะ นี่แหละมีมาให้กลางทุ่งนาทั้งวัวท้องวัวผสมแล้ววัวพ่อพันธุ์นะครับเด้ออยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ เอา กะ พ่อกับมีงัวมาให้เรื่อยๆอยู่นะครับเนาะ เอา นี่แหละครับจังไดคลิปนี้ผมก็ขอจบไปที่อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับลูกของTK020 นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละจังไดคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ